เรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของการเคารพความเท่าเทียมของมนุษย์ คือสิทธิมนุษยชนมันมีหลักคิดว่ามนุษย์เกิดมาเท่าเทียมกันควรปฏิบัติต่อกันฉันพี่น้อง การทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชนก็คือการสร้างสังคมอุดมคตินั่นเอง ก็คือสร้างที่ให้มนุษย์เคารพซึ่งกันและกันเคารพว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่แยกในความแตกต่างเรื่องเชื้อชาติ ศาสนาเรื่องเพศเรื่องผิวพรรณเพราะฉะนั้นใกล้เคียงกับอุดมคติเดิมผมที่สุดก็คือการทำงานด้านสิทธิมนุษยชน กลับไปว่าเมื่อตอนเด็กๆผมพบความเหลื่อมล้ำค่อนข้างมากทางสังคมหนึ่งผมเป็น คนชนบท โรงเรียนที่ผมเรียนปหนึ่งถึงปสี่มีแต่ มีครูสอนคนเดียวเท่านั้นนะครับ ห่างไกลและทุรกันดารมากเมื่อมาเรียนในเมืองก็เห็นความเหลื่อมล้ำระหว่างเด็กชนบทกับเด็กเมือง ผมเป็นกรรมการศูนย์กลางนักเรียนพยายามผลักดันเรื่องที่ดินเพราะมองว่าเรื่องที่ดินเป็นเรื่องสำคัญมาก เราเห็นว่าถ้าเกษตรกรไม่มีที่ดินทำกิน ประเทศนี้จะลำบากมีการเคลื่อนไหวจนมีพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินในรัฐบาลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช แล้วเราก็มองว่าปัญหาที่ดินเป็นปัญหาพื้นฐานสำหรับเกษตรกรก็จริง แต่ประเด็นปัญหาที่เป็นปัญหาหลักในความขัดแย้งทางสังคมนั้นคือเรื่องการเมือง คือหมายความว่าเราปกครองด้วยระบบเผด็จการ พอช่วงหลัง สิบสี่ ตุลาเนี่ยเราก็พยายามเคลื่อนไหวสิทธิพวกนี้ กระทั่งเวลาประมาณ สาม ปี เกิดเหตุการณ์ หก ตุลาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จนผมต้อง ลี้ภัยทางการเมือง เพราะขณะนั้นเรามองว่าเรื่องนี้ ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องนี้มันจะสามารถไปแก้ แก้ในเรื่องอื่นๆเช่นกฎหมาย ซึ่งขณะนั้นเรามีรัฐธรรมนูญแล้วนะ รัฐธรรมนูญก็เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยค่อนข้างมากแล้ว แต่เราพบความจริงอีกเรื่องหนึ่งว่าลำพังเฉพาะรัฐธรรมนูญ มันไม่สามารถที่จะทำให้สิทธิเสรีภาพเกิดขึ้นจริงได้ เพราะฉะนั้นขณะนั้นเราก็ฝันว่าถ้า ประชาชนมีอำนาจรัฐ ประชาชนสามารถกำหนดชะตาชีวิต แล้วก็สามารถที่จะมีสิทธิเสรีภาพได้เพิ่มขึ้น ซึ่งเวลาผ่านมาหลายปีมาก ผมก็พบว่า บางทีมันก็ไม่จริงหรอกตามนั้น นั่นเป็นเหตุจูงใจหลักที่เมื่อจัดตั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ผมถึงมาอยู่ที่นี่เพื่อมาทำเรื่องสิทธิเสรีภาพสานต่อในเรื่องที่ทำสมัยเด็กๆผมมาที่นี่ใหม่สองปีสองปีแรกมีการร้องเรียนกรณี เล็กๆแต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสิทธิมนุษยชนก็คือว่าผู้ร้องเป็นกรรมการสหภาพแรงงาน บริษัทต้องการที่จะ บีบให้ออก โดยไม่มอบหมายให้ทำแต่ยังจ่ายเงินเดือนและสวัสดิการต่างๆผู้ร้องเห็นว่าไม่ถูกต้องก็ร้องเรียนกรมแรงงานกรมแรงงานเห็นว่าผู้ร้องไม่ได้เป็นผู้เสียหาย ก็ไม่รับเรื่องร้องเรียน ต่อมาผู้ร้องก็ไปไปฟ้องต่อศาลแรงงาน ศาลแรงงานเห็นว่าผู้ร้องไม่ได้เป็นผู้เสียหายตามกฎหมายก็ยกฟ้อง พอเขาร้องเรียนไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติวินิจฉัยว่ากรณีดังกล่าวนั้นเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเพราะละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คนที่ทำงานต้องมีงานทำการที่คนไม่มีงานทำจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าด้อยค่าลง ด้อยคุณค่าในตัวของเขาเองลง แล้วรวมทั้งคนอื่นด้วยที่จะมองว่าเขาเป็นคนด้อยค่า มีหลายเรื่องที่ สร้างความสำเร็จ ในลักษณะทำนองนี้ แม้กระทั่งเรื่องซ้อมผู้ต้องหาซึ่งตอนแรกมีเยอะมากนะ ก็ได้ ดำเนินการไปจนกระทั่งหาได้ว่าใครเป็นคนซ้อม เมื่อมีการทำรายงานการตรวจสอบ รู้แล้วว่ามีใครเป็นคนซ้อม ก็จะมีการฟ้องร้อง ต้องรับโทษจำคุก นะซึ่งการนี้คนที่รับโทษจำคุกนี้ก็ยังถูกจำคุกอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาที่จะเกิดอย่างนั้น เราพึงปรารถนาเพียงแต่ว่าจะรับยับยั้งการละเมิดสิทธิมนุษยชนเพียงเท่านั้น แม้กระทั่งการซ้อมกันใน ผู้ต้องขัง ด้วยกันเองเมื่อมีการฟ้องร้องศาลศาลวินิจฉัยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องชดใช้ค่าเสียหาย แม้กระทั่งบุคลากรตัวเองไม่ใช่เป็นผู้กระทำก็ตาม เหตุเพราะว่าเอาเข้ามาควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจ ปล่อยปละละเลยจนกระทั่งมีการซ้อมและทำร้ายร่างกายจนกระทั่งผู้ถูกควบคุมตัวเสียชีวิต บางส่วน ในช่วงระยะหลังๆเนี่ย การจัดทำร่างพระราชบัญญัติ ก็ได้ขอความเห็นมายังคณะกรรมการ สำนักงานเองในฐานะหน่วยงานสนับสนุนก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไป ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงไปชี้แจง แล้วล่าสุด ยังไม่ถึงสภาแต่ว่าร่างกฎหมายนั้นเข้าสู่คณะกรรมการกฤษฎีกา ก็ยังขอความเห็นของสำนักงานสำนักงานส่งเจ้าหน้าที่ไปให้ข้อเท็จจริง นั่นหมายความว่ากฎหมายที่มีอยู่ในประเทศนี้ ที่มีอยู่แล้วที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน ก็มีความพยายามที่จะแก้ไขให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน กฎหมายที่จะมีขึ้นมาใหม่ก็พยายามที่จะไม่ให้ ละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนอย่างนี้เป็นต้น เราพยายามสื่อสารทางสังคม ช่วงหลังผมก็จะให้ มีข่าวที่เป็นข่าวที่ไม่ใช่ลักษณะใครทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเพียงเท่านั้น แต่จะให้ความรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนสอดแทรกเข้าไปด้วยและสิ่งสำคัญมากก็คือเนื้อข่าวนั้นที่ออกจากสำนักงานคณะกรรมการสิทธิผู้อ่านจะมีความรู้สึกว่าอ่านแล้วว่า เกิดประโยชน์กับตนเอง ไม่ใช่เป็นแค่การสร้างภาพลักษณ์หรือประชาสัมพันธ์องค์กรเท่านั้น ส่วนหนึ่งก็คือการทำ เอกสารเผยแพร่ ทางระบบอินเทอร์เน็ตในยุคสมัยใหม่การทำเอกสารเผยแพร่ในลักษณะวารสารวารสารก็มีขึ้นสองแบบมุมมองสิทธิ์ก็เป็นวารสารประจำออกทุกเดือนในส่วนหนึ่งก็เป็นวารสารวิชาการเพราะเราเข้าใจว่า องค์กรไหนก็แล้วแต่หรือหลักคิดไหนก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเพียงแค่กิจกรรม เฉยๆมันจะอยู่ได้ไม่ยั้งยืนยงเพราะฉะนั้นความเชื่อเรื่องสิทธิมนุษยชนก็เหมือนกันถ้าจะอยู่ยั้งยืนยงมันจะต้องเข้าไปสู่หลักคิดแต่เหมือนผมบอกว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนมันไม่ได้มาจากองค์กรนี้อย่างเดียว มันจะมาจากภาคส่วนอื่นๆแม้กระทั่งสื่อมวลชนด้วยที่จะบอกว่าเรื่องนี้ ไม่ควรเสนอซ้ำ เพราะมันไปละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้เสียชีวิตหรือเหยื่ออะไรพวกนี้ แล้วก็จะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์ เราถึงพยายามเน้นว่า ถ้าเราเสนอเหตุการณ์นี้ เราก็ควรจะบอกว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันละเมิดหรือไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยเหตุใดและเรามองเหตุการณ์นี้ด้วยมุมมองอะไรในเรื่องสิทธิมนุษยชน อย่างนี้ต่างหากที่ทำให้ผมภาคภูมิใจว่าการทำงานที่นี่มันเกิดประโยชน์กับประชาชน มันเกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองมันแตกต่างอย่างไรกับองค์กรต่างๆที่เรามีอยู่